คลิปนี้จะช่วยให้เราฟังภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับ ผมคัด ห้า ประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันมา เราจะได้ฟังจากเจ้าของภาษาเขาพูดเลยว่าเราฟังออกไหม เขาพูดอะไรนะครับ มี ห้า ประโยคง่ายๆ รับรองว่าได้ยินแล้วก็อ๋อแน่นอนนะ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะครับ
I'm done.
นะสั้นๆ สองพยางค์ครับ ฟังออกไหม คำนี้แปลว่า ฉันพอละ หรือว่าฉันทนไม่ไหวละ หรือว่าฉันทำเสร็จแล้วก็ได้ ฟังใหม่นะ
I'm done.
อ่าฟังออกไหมครับ รอบสุดท้าย
I'm done.
อ่าเฉลยครับ เธอพูดว่า I'm done. I'm done. I'm done ก็มี สอง ความหมายหลักๆนะ คือพอแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่อยากทำแล้ว หรือว่าฉันทำเสร็จแล้วนะครับ โอเค ฟังใหม่นะ
I'm done.
I'm done โอเค เดี๋ยวทีนี้มีหนังเรื่องอื่นนะครับ ลองฟังแล้วพูดออกเสียงตามเขานะ
I'm done.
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 I'm done. I'm done.
I'm done.
I'm done. I'm done.
I'm done. I'm done.
อันนี้เป็นสำเนียงน่าจะอังกฤษนะ I'm done. I'm done.
I'm done. I'm done.
อาจจะเป็น I'm done หรือ I'm done ก็ได้นะ I'm done. I'm done ก็ภาษาอังกฤษอย่าลืมนะครับว่าคนใช้ทั่วโลกนั้นมันมีสำเนียงเยอะมากๆนะครับ สำเนียงไทยก็เป็นหนึ่งในสำเนียงภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ
Done. I'm done.
อ่ะฝั่งนี้จะเป็นความหมายที่แปลว่าทำเสร็จแล้วนะครับ Done. I'm done.
Done. I'm done.
Done. I'm done.
I'm done. Let's go. Right now.
I'm done. Let's go right now.
I'm done. Let's go. Right now.
I'm done. Let's go right now.
I'm done here.
I'm done here. คราวนี้เพิ่มคำว่า here เข้ามานะครับ I'm done here แปลว่าฉันหมดธุระที่นี่แล้ว ฉันจัดการเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ I'm done here จะไป ละ
I'm done here.
I'm done here. I'm done here.
I'm done here.
I'm done here.
Okay. I'm done here.
โอเค I'm done here นะครับ แล้วก็แปลว่าฉันเสร็จงานแล้ว โอเค ไปได้นะ กลับบ้านได้อะไรอย่างนี้นะครับ
Okay. I'm done here.
Okay, I'm done here.
Need some help with your homework?
I'm done. I'm done.
อ่าพ่อก็ถามว่า need some help with your homework? ลูกก็ตอบว่า I'm done แปลว่าเสร็จ แล้วทำเสร็จแล้วนะ
Need some help with your homework?
I'm done. I'm done.
Need some help with your homework? I'm done. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A ถามว่า Have you finished your report?
B ก็ตอบว่า Yep, I'm done. อ่า Have you finished your report? Yep, I'm done. อันนี้ก็จะแปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา A บอกว่า Please, I promise I'll never do that again. B ก็บอกว่า No, you had a chance. I'm done. We're done. อ่าก็เป็นการขอร้องนะครับ A บอกว่า please ได้โปรดเถอะ I promise I'll never do that again. ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะ B ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ you had a chance. คุณได้โอกาสไปแล้ว แล้วคุณก็ยังทำอีกประมาณนั้นนะครับ I'm done. ฉันพอละ ฉันไม่ไหวละ We're done. เราจบกันแค่นี้นะ โอเคนะครับ ประโยคต่อมาลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะครับ สั้นๆเหมือนเดิม
Shall we?
นะฟังออกไหมคำนี้มันจะแปลว่าไปกันเลยไหม หรือว่าเริ่มเลยไหม ลองฟังใหม่นะ
Shall we?
โอเค ได้หรือยังครับ รอบสุดท้าย
Shall we?
เฉลยนะ เธอถามว่า shall we shall we อ่า shall we ไปกันเลยไหม เริ่มเลยไหม shall we ฟังใหม่นะ
Shall we?
Shall we อ่ะ หนังเรื่องอื่นครับ ฟังแล้วพูดตามนะ
Shall we?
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 Shall we? Uh, yes, of course.
Shall we? Yes, of course. อ่า ไปเลยไหมก็อ๋อได้เลยครับ
Shall we? Uh, yes, of course.
Shall we? Yes, of course.
Shall we?
We shall.
อ่า อันนี้ก็ต่ออีกแบบหนึ่งครับ Shall we? We shall. ไปกันเลย
We shall.
Shall we? We shall.
Shall we then?
We shall then.
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะ Shall we then? งั้นไปเลยไหมผู้หญิงก็ตอบว่า We shall then.
Shall we then?
We shall then.
Shall we then? We shall then. ก็คือ อ่ะ งั้นไปกันเลย อย่างนี้นะครับ
Um, should we begin?
Whenever you're ready.
อ่า ผู้หญิงก็ถามว่าเอ่อ shall we begin? เราเริ่มเลยไหมนะครับ อาจจะเริ่มถ่ายเลยไหมนะครับ ผู้ชายก็ตอบว่าอืม whenever you're ready นะครับ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมก็เริ่มได้เลยอย่างนี้นะ
Um, should we begin?
Whenever you're ready.
อ่า shall we begin? Whenever you're ready.
Shall we sit?
Sure.
อ่า ผู้ชายก็ถามว่า shall we sit? นั่งกันเลยไหม ผู้หญิงก็บอกว่า sure ได้เลยนะครับ
Shall we sit?
Sure.
Shall we sit? Sure.
Shall we dance?
อ่า นี่ก็ถามว่า shall we dance นะครับ เราไปเต้นกันเลยไหม ไปเต้นกันดีไหมนะ
Shall we dance?
Shall we dance หรือว่า dance นะครับ แล้วแต่สำเนียงนะ dance ก็ได้ dance ก็ได้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะ A ก็บอกว่า everyone's here now B ก็บอกว่า alright then shall we start the meeting อ่า everyone's here now แปลว่า everyone is here now ทุกคนมากันครบแล้วนะ Alright then โอเค ถ้าอย่างนั้น shall we start the meeting เราเริ่มประชุมกันเลยดีไหม หรือว่าเริ่มประชุมกันเลยนะ อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ taxi's waiting outside B ก็บอกว่า great shall we อ่า taxis is waiting outside great shall we นะครับ แท็กซี่รอข้างนอกแล้วนะ โอ้ ดีเลย งั้นเราไปกันเลยไหม shall we อย่างนี้นะครับ ประโยคต่อมา อันนี้ก็ไม่ยากนะ สั้นๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นประโยคคำถามนะ ลองฟังดู
Rain check.
อ่า ฟังออกไหมครับ เขาพูดว่าอะไร ประโยคนี้มันจะแปลว่าไว้คราวหน้านะ อันนี้ถ้าเป็นบอกเล่านะ ขอเลื่อนไปก่อนอย่างนี้นะครับ หรือว่าประโยคคำถามคือ ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม เลื่อนเป็นคราวหน้าได้ไหมนะครับ ฟังใหม่นะ
Rain check.
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้าย
Rain check.
อ่า เขาพูดว่า rain check เคยได้ยินไหมครับ rain check อ่า rain check ใช้พูดเพื่อจะขอเลื่อนไปโอกาสต่อไปไว้ครั้งหน้าโอกาสหน้าแบบนี้นะครับ บอกเล่าก็ได้นะครับ หรือเป็นคำถามก็ได้นะ เอาฟังใหม่นะ
Rain check.
Rain check อ่า ขอเลื่อนไปก่อนนะ โอเคนะ อย่างนี้นะครับ
Rain check.
Rain check ขอเลื่อนไปก่อนนะ
Rain check.
Rain check.
Maybe a rain check.
Maybe a rain check บางทีอาจจะขอเลื่อนไปก่อนละ กัน
Maybe a rain check.
Maybe a rain check.
The rain check.
But rain check. But rain check.
The rain check.
But rain check อาจจะมีข้อเสนออะไรบางอย่างที่น่าสนใจแต่ว่าแต่ว่าขอเลื่อนไปก่อนนะ But rain check.
Rain check, though.
Rain check though คำว่า though นะครับก็มีความหมายเหมือน but แต่ว่า but อยู่ก่อนใช่ไหม but rain check อันนี้คำว่า though เนี่ยจะต่อท้ายประโยคนะครับ Rain check though แปลว่า แต่ว่าขอเลื่อนไปก่อน นะ
Rain check, though.
Rain check though.
Rain check.
Rain check.
อ่าผู้ชายก็ถามว่า rain check เลื่อนไปก่อนใช่ไหมผู้หญิงก็บอกว่า rain check เลื่อนไปก่อนค่ะ อย่างนี้นะ
Rain check.
Rain check.
Rain check rain check.
Rain check.
Sure.
อ่าผู้หญิงก็ขอเลื่อนบอกว่า rain check ผู้ชายก็บอกว่า sure <laughs> ได้เลยดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะ ถูกปฏิเสธ มา
Rain check.
Sure.
Rain check
Rain check.
sure.
Yeah, rain check.
Rain check ผู้ชายตอบว่า Yeah, rain check ได้เลื่อนไปก่อนได้
Rain check?
Yeah, rain check.
Rain check? Yeah, rain check.
Uh, can we rain check? I'm kind of busy.
Yeah, of course.
อ่าผู้หญิงก็บอกว่า Can we rain check? I'm kinda busy. ผู้ชายก็บอกว่า Of course ได้เลยนะครับ เลื่อนไปก่อนได้ไหมฉันกำลังยุ่งเลย I'm kinda busy. ผู้ชายก็ Of course ได้เลย
Uh, can we rain check? I'm kind of busy.
Yeah, of course.
Can we rain check? I'm kinda busy. Of course นะครับ
So about dinner. Can I take a rain check?
อ่า so about dinner, can I take a rain check? เรื่องมื้อเย็นน่ะ ฉันขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม
So about dinner. Can I take a rain check?
So about dinner, can I take a rain check? อ่า ก็ขอเลื่อนมื้อเย็นไปวันอื่นอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A ก็ถามว่า Wanna grab dinner tonight? It's on me. B ก็ตอบว่า Sorry, I'm swamped with work. Rain check? อ่า Wanna grab dinner tonight? คืนนี้ไปกินข้าวเย็นกันไหม It's on me. ฉันเลี้ยงเอง B ก็ sorry ขอโทษทีนะ I'm swamped with work แปลว่ามีงานท่วมนะครับ swamp เนี่ยแปลว่าท่วมท้นด้วยอะไรบางอย่างนะ swamped with work ก็แปลว่ามีงานท่วมที่ยังจัดการไม่เสร็จนะครับ Rain check เป็นโอกาสหน้าได้ไหม โอเค ต่อมาครับ A บอกว่า We'll go to the beach this weekend. Come with us. B ก็บอกว่า Sounds great, but I'll take a rain check. อ่า A ก็ชวนไปเที่ยวนะ บอกว่าเราจะไปเที่ยวชายหาดกันสุดสัปดาห์นี้นะ ไปด้วยกันสิ Come with us. B ก็บอกว่า อืม น่าสนใจนะ Sounds great, but แต่ว่า I'll take a rain check. เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะนะครับ I'll take a rain check. ประโยคต่อมาครับ ประโยคนี้ก็ได้ยินบ่อยในหนังในชีวิตจริงนะครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
Please, let me finish.
อ่า ฟังออกไหมครับ Please จุดจุดจุดนะ ประโยคนี้มันจะแปลว่า ขอฉันพูดให้จบก่อนนะ ฟังอีกรอบนะครับ
Please, let me finish.
อ่า ฟังออกหรือยัง สุดท้ายนะครับ
Please, let me finish.
เฉลยนะครับ เขาพูดว่า Please let me finish อ่า มี sh นี่นะครับ ตัวท้ายเป็น sh นะครับ Please let me finish ขอฉันพูดให้จบก่อนนะ โอเคนะ
Please, let me finish.
Let me finish อ่ะ หนังเรื่องอื่นครับ
Let me finish.
Let me finish เวลาภาษาไทยนะครับ เวลาพูดเนี่ย เราจะไม่มีปลายเสียงว่าเป็นสอเสือเป็นชื่อถูกไหม แต่ว่าภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะเน้นว่าเถสชเนี่ย เราต้องพูดฝึกพูดออกมานะครับ Let me finish อ่า ไม่ใช่ finish นะ finish ไม่ได้นะครับ Let me finish เอาใหม่นะ
Let me finish.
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 I.
Let me finish อ่า ผู้หญิงจะบอกว่า I นะครับ อันนี้ก็รีบแทรกว่าขอฉันพูดให้จบก่อนนะครับ
Let me finish.
I.
Let me finish.
Just let me finish. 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 Let me finish.
Let me finish.
Let me finish อ่าขอฟังให้จบก่อนที่จะยกมือถามนะแบบนี้นะครับ
Let me finish.
Let me finish.
I know, but just let me finish.
อ่า but I just let me finish ขอพูดให้จบก่อนนะ
Let me finish.
Let me finish.
Please. Please. Let me finish.
ขอละ ขอละ Please let me finish.
Please. Please. Let me finish.
Please, please let me finish.
Told you I didn't.
And
I'm.
you were.
Let me finish. I'm sorry.
อ่าไม่มีใครฟังนะก็อารมณ์ขึ้นขึ้นมานะครับ Let me finish แล้วก็ sorry, sorry ขอโทษ
Told you I didn't.
And
I'm.
you were.
Let me finish. I'm sorry.
Let me finish. Sorry, sorry. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A บอกว่า Wait, I don't think that's a good idea because B ก็เลยแทรกว่า Please just let me finish อย่าเพิ่งแทรกนะ ขอฉันพูดให้จบก่อนนะครับ Wait, I don't think that's a good idea because please just let me finish. ต่อมาครับ A บอกว่า No, that's not true. B ก็เลยพูดว่า Wait, wait, let me finish first. อ่า No, that's not true. Wait, let me finish first. อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ ฟังฉันให้จบก่อนอย่างนี้นะครับ Let me finish first. ประโยคสุดท้ายครับ ประโยคนี้ง่ายมากเจอบ่อยในหนังเกือบทุกเรื่องเลยนะครับ ลองดูว่าเขาถามว่าอะไรนะ
You need a hand?
อ่าฟังทันไหมครับคำถามเนี้ยมันจะแปลว่าให้ช่วยไหม หรือว่าให้ช่วยอะไรไหมนะ
You need a hand?
อ่ารอบสุดท้ายนะครับ
You need a hand?
เฉลย เธอพูดว่า You need a hand. You need a hand. จริงๆก็ประโยชน์เต็มๆคือ Do you need a hand นะครับ แต่ว่ามันยาวนะ ก็พูดให้มันสั้นลงเป็น You need a hand มีการเชื่อมเสียงนะครับ D กับ A นะ A เป็นสระนะครับ ก็เป็น the You need a hand มันจะฟังเหมือน you need the hand แต่จริงๆเป็น the นะครับ You need a hand อีกรอบนะ
You need a hand?
You need a hand ให้ช่วยอะไรไหมอ่ะ หนังเรื่องอื่นบ้างครับ
You need a hand?
You need a hand.
You need a hand?
You need a hand ให้ช่วยอะไรไหม
You need a hand? You need a hand?
You need a hand.
You need a hand?
You need a hand.
You need a hand with that?
You need a hand with that.
You need a hand with that?
You need a hand with that.
You need a hand?
No.
อ่านี่ก็หวังดีนะ You need a hand เห็นว่าเขาทำไม่ได้ก็จะช่วยนะครับ ผู้หญิงก็บอกว่า no.
You need a hand?
No.
You need a hand.
Okay.
Need a hand in there?
ฮะผู้ชายก็ได้ยินเสียงโครมครามโครมครามก็เลยถามว่า You need a hand in there? อยากให้ช่วยข้างในนั้นไหม
Need a hand in there?
You need a hand in there?
Need a hand?
Me? No, no, I got this.
อ่า เมื่อกี้บอกว่า do you need a hand ใช่ไหมครับ ย่อเหลือ you need อันนี้ก็ตัด you ออกไปอีกครับ เหลือแค่ว่า need a hand need a hand No, I got this นะครับ ไม่เป็นไร ฉันทันฉันจัดการเองได้นะ
Need a hand?
Me? No, no, I got this.
Need a hand? Me? No, I got this.
Hey, Dad, you need a hand?
อ่า ลูกก็ถามว่า Hey Dad, you need a hand? พ่อก็ตอบว่า No, I got it นะครับ พ่อก็อยากจะเป็นฮีโร่นะ ไม่ต้องให้ใครช่วย ฉันจัดการเองได้นะครับ
Hey, Dad, you need a hand?
Hey Dad, you need a hand? No, I got it.
Need a hand?
Thank you.
อ่า อันนี้ถ้าเกิดให้ช่วยก็ขอบคุณนะครับ Thank you. You need a hand? Thank you.
Need a hand?
Thank you.
Need a hand? Thank you. ตัวอย่างการใช้นะครับ A บอกว่า This IKEA cupboard is too complicated to assemble. B ก็บอกว่า You need a hand? I've put this one together before. This IKEA นะครับ ภาษาไทยก็ IKEA นะ IKEA cupboard is too complicated to assemble. You need a hand? I've put this one together before. อ่า ตู้ IKEA เนี่ยมันประกอบยากมันซับซ้อนมากเลยนะ ก็เลยถามว่าให้ช่วยไหม You need a hand? I've put this one together before. Put this one together แปลว่าประกอบเข้าด้วยกันเนี่ย เคยทำมาก่อนนะ เคยประกอบตู้นี้มาก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Ah, I've got so many files to organize. B ก็เลยถามว่า Need a hand? I'm free right now. ก็เป็นประโยคที่แบบบ่นนะครับ Ah, I've got so many files to organize. Need a hand? ให้ช่วยไหม I'm free right now. ตอนนี้ฉันว่างอยู่พอดีเลยนะครับ อ่ะสรุปนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ประโยคแรกคือ I'm done หรือว่า I'm done I'm done นะครับ แล้วแต่สำเนียงนะ I'm done ฉันพอละ ฉันไม่ไหวละ หรือว่าฉันทำเสร็จแล้วก็ได้นะ Shall we Shall we Shall we begin Shall we sit Shall we dance นะครับ ไปกันเลยไหม หรือว่าเริ่มทำอะไรบางอย่างเลยไหมนะครับ ต่อมาครับ rain check หรือว่า rain check ไว้คราวหน้านะ หรือว่าขอเป็นคราวหน้าได้ไหมนะครับ rain check ต่อมาครับ let me finish อ่า มีเสียง ch นะครับ let me finish ขอฉันพูดให้จบก่อนได้ไหมนะครับ สุดท้ายครับ you need a hand you need a hand หรือว่า need a hand นะครับ ให้ช่วยอะไรไหม โอเคนะครับ ดูจบแล้วนะ ขอช่วยพิมพ์หนึ่งประโยคนะครับ ที่เคยได้ยินบ่อยๆนะครับ จากคลิปนี้มีอันไหนบ้างนะครับ หรือว่าพิมพ์หนึ่งประโยคที่เราเพิ่งเคยได้ยินจากคลิปนี้เป็นครั้งแรกครับ มาดูว่าประโยคไหนที่คนได้ยินบ่อย ประโยคไหนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินนะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกด้วย หรือว่าโดเนทมาให้ช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองเปิดใจดูหนังฝรั่งแบบเปิดซับภาษาอังกฤษนะครับ มันอาจจะยากในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าเราจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ